สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู สวนส้มโอครับ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำนะครับแล้วฝั่งขวาตรงนู้นก็คือ อ่าสวน อ่าอะไรนะสวนส้มโอนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่บ้านตานะครับ อำเภอเมืองจันทร์ศรีสะเกษ นี่ลูกใหญ่จังเลย อ่ะไปกันได้ไหม โอเคทุกคน นี่ มันไม่ใหญ่ ไม่เต็มเลย นี่นี่นี่ นี่ นี่สองอัน โอ้ย มีลูกตกๆตรงนี้ด้วย ครับมาตรงนี้ นี่ อันนี้เราไม่ระวังไม่นอน ไม่กิ่งด้วย แล้วก็พาไปตรงนี้เราดูมาต้นต่อไป เราเราต้น นี่ เลยไปเลย หาต้นที่ลูกใหญ่ๆ นี่ นี่ลูกนี้ใหญ่มากเลย อืม ยังใหญ่ มันก็ต้องเอาใบเด็ก ตรงนี้นะมันมันออกแล้ว ระวังไม่มดด้วย นายนาว นี่ต้องมาดูกัน ที่ ออง แต่ตรงนี้ต้นกล้วยล้ม ต้นกล้วยล้ม ทาง เอาเลยเป็นลูกเล็กกบ กัน เราน้ำลูก ต้นกล้วยตรงนู้นด้วย นี่ตรงนู้นไปนู่นเลย เอามาใส่ อืม กันนะคน ที่ทำกันได้ ครับ ตัวนั้นตรา หนึ่ง พาไปชมลูกใหญ่เยอะแยะไปหมดเลย ติเยอะไปหมดเลย ตรงบนนี้ก็มี ตรงนี้ใหญ่มากเลย โอ้โหตรงนี้ก็มี ตรงนี้แอบซ่อนไว้ตรงนึง ข้างบนนี้มีคนด้วย อืออู้หนักมากเลย อย่ามามันจะ ตรงนี้ โอ้โหซ่อนเนียน ตรงนั้นซ่อนเนียนมาก ตรงนี้มัน เย็นมันมันติดตรง อีบาตะโกนนะ ใครสนใจที่จะมามาได้อะ ครับตรงนี้ ฝากกดติดตามให้ให้เป็นกำลังใจช่องบ่าวคำน้อยด้วยครับสวัสดีครับ